สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Dark Tales PodCast Thai Edition วันนี้ครับ เราจะมาเอาใจน้องๆม หก กันซะหน่อย ที่กำลังวุ่นวายกับการเลือกมหาวิทยาลัย เชื่อว่าหลายคนกำลังมองหาสถาบันที่ใช่ และเหมาะกับตัวเอง แต่รู้ไหมว่า บางมหาวิทยาลัยนั้น มีเรื่องเล่าชวนขนลุกซ่อนอยู่ คืนนี้ครับ เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับสองตำนานผีสุดเฮี้ยน จากรั้วมหาวิทยาลัยชื่อดัง เรื่องราวของผีนางรำจากมหาวิทยาลัยศิลปากร และผีห้องฉายหนัง จากมหาวิทยาลัยรังสิต รับรองว่าหลอนจนต้องหันไปมองข้างหลังอย่างแน่นอน มากับเรื่องที่หนึ่งครับ ผีนางรำมหาวิทยาลัยศิลปากรหากพูดถึงมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ หลายคนเนี่ยคงนึกถึงงานศิลปะ และนาฏศิลป์ไทยที่งดงาม แต่คุณรู้ไหมว่าที่นี่มีเรื่องเล่าสุดสะพรึงเกี่ยวกับผีนางรำที่ยังคงร่ายรำในค่ำคืนอันเงียบสงัด เรื่องราวนี้ครับ เกิดขึ้นกับนักศึกษาสาวที่ทุ่มเทให้กับการฝึกรำไทย เธอมักจะซ้อมรำอยู่คนเดียวจนดึก และในคืนหนึ่งเธอเกิดอุบัติเหตุล้มศีรษะกระแทกพื้น และเสียชีวิตในห้องซ้อมนั่นเอง หลังจากนั้นก็มีคนได้ยินเสียงเพลงรำไทยดังขึ้นเอง หรือบางทีก็มีคนซ้อมรำอยู่คนเดียวกลับเห็นเงาของใครบางคนอยู่ในกระจก ยืนรำอยู่ข้างๆ แต่เมื่อหันไปมอง กลับไม่มีใครอยู่เลย ยังมีคนเล่าว่ามีนักศึกษาคนหนึ่งฝึกซ้อมรำตอนดึก และพบว่ามีหญิงสาวในชุดไทยมายืนรำด้วย เธอรำได้อย่างอ่อนช้อยงดงามมาก แต่เมื่อนักศึกษาคนนั้นมองไปที่ใบหน้าของเธอ กลับพบว่าเธอไม่มีหน้าเลย เรื่องที่สองครับ กับผีห้องฉายหนังจากมหาวิทยาลัยรังสิต เราขอพาทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศจากฟังเรื่องไทยเดิมครับ ไปยังโลกของภาพยนตร์ที่มืดมนที่มหาวิทยาลัยรังสิต มีห้องฉายหนังสำหรับนักศึกษานิเทศศาสตร์อยู่ ที่ใช้ในการเรียนและทดลองสร้างภาพยนตร์ แต่รู้ไหมว่าห้องนี้มีวิญญาณของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ยังคงวนเวียนอยู่ โดยเขาคือนักศึกษาที่รักในการทำหนังมาก และมักจะมานั่งดูหนังคนเดียวในห้องนี้เสมอ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาเสียชีวิตลงอย่างกระทันหันตั้งแต่นั้นมานักศึกษาหลายคนมักพบกับเหตุการณ์ประหลาด เช่น เครื่องฉายเปิดขึ้นมาเอง หนังที่กำลังเล่นอยู่จู่ๆก็ตัดเข้าสู่ฉากที่ไม่เคยมีอยู่ในไฟล์ หรือบางครั้งก็มีคนเห็นเงาดำของชายคนหนึ่งนั่งอยู่ที่แถวหลังสุดของโรงฉาย แต่เมื่อลองนับจำนวนคนในห้อง กลับพบว่ามีคนนั่งมาเกินหนึ่งคน มีเรื่องหนึ่งครับที่น่าสะพรึงสุดๆ เมื่อกลุ่มนักศึกษากำลังฉายหนังโปรเจกต์ของเขาอยู่นั้น พวกเขาสังเกตบางสิ่งผิดปกติ หนังที่พวกเขาถ่ายทำเอง กลับมีฉากของชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ที่มุมห้อง และเมื่อกล้องค่อยๆซูมเข้าไป คนคนนั้นก็ค่อยเงยหน้าขึ้นมาสบตากับพวกเขา พร้อมรอยยิ้มแสนน่าขนลุก ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ กับสองเรื่องราวสุดสยองในวันนี้ ใครที่กำลังเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัย ก็อย่าลืมศึกษาข้อมูลกันดีๆนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องการเรียน การสอบ หรือการใช้ชีวิต แต่บางทีอาจจะมีเรื่องลี้ลับที่คุณคาดไม่ถึงอยู่ก็ได้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ กับเรื่องราวสุดลึกลับที่จะทำให้คุณนอนไม่หลับ